ข่าวด่วน ท่วมหนัก มวลน้ำไหลทะลัก ท่วมรอระบาย วันนี้ฝนเริ่ม 19-21 ตุลาคมหนักขึ้นอีก พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ปริพรลูกพิดาชัยทาง Facebook ประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคมในช่วงเย็น สวัสดีวันออกพรรษานะครับ ซึ่งในวันนี้แอดมินก็ได้มีโอกาสเดินทางทำบุญ นานทีปีหนนะครับช่วงนี้ พวกเราชาวพุทธอย่าลืมเข้าวัดทำบุญตักบาตรกันนะครับ ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของน้ำทะลักท่วมบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ ซึ่งเป็นน้ำท่วมรอระบายที่เกิดขึ้น โดยเมื่อวานนี้จากที่แอดมินแจ้งเตือนในด้านของหย่อมความอากาศต่ำหรือหย่อมฝนที่ปกคลุมบริเวณพื้นที่ชายฝั่งประเทศเวียดนาม และมาที่บริเวณพื้นที่กัมพูชา และในบางส่วนก็กระจายกลุ่มฝนมาที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ก็ทำให้ท่วมอย่างที่ทุกท่านเห็นกันเมื่อวานนี้นะครับ ตามที่ได้นำเสนอข่าวไป โดยเฉพาะนะครับบริเวณพื้นที่จังหวัดระยอง ได้เกิดน้ำท่วมรอระบาย น้ำท่วมผิวการจราจร เหตุจากฝนถล่มลงมาอย่างหนัก บริเวณหน้าศูนย์ป้องกันดับเพลิงมาบยางพร สะพาน 4 ซึ่งนะครับภาพของน้ำท่วมฉับพลัน น้ำทะลักท่วมไหลหลาก อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากมูลนิธิกู้ภัยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง นอกจากนั้นแล้วนะครับในวันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อ เนื่องจากในด้านของปัจจัยก็คือด้านของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดเข้ามาปกคลุมจากบริเวณพื้นที่ชายฝั่งเวียดนามทางตอนกลาง ซึ่งจะปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก อีสานทางตอนล่าง ซึ่งเกิดจากการนำเข้ามาของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้นกลุ่มฝนที่พัดนำเข้ามาก็จะตกจากฝั่งตะวันออกมาสู่ฝั่งตะวันตกจากเฉียงใต้มาเฉียงเหนือนะครับ ดังนั้นทิศทางของความชื้นก็จะถูกพัดนำเข้ามาตามในด้านของฝน จากทะเลจีนใต้และทะเลอ่าวไทย ซึ่งเป็นกลุ่มฝนนะครับที่จะเริ่มเข้ามาโดยเฉพาะในช่วงบ่าย ค่ำ ดึก ซึ่งจะไหลเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ในบางส่วนของอีสานทางตอนล่าง ที่อากาศยังไม่แห้งนักนะครับ จากมวลอากาศเย็นที่ปกคลุม ที่ยังคงพอหลงเหลือในด้านของความชื้นปกคลุมอยู่ ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา โดยเฉพาะเมื่อคืนนี้นะครับบ้านของแอดมินเองก็มีฝนตกหนักเลยนะครับเมื่อคืนนี้ แต่ตกแป๊บเดียวนะครับรองน้ำได้ประมาณ1กะละมัง และนะครับบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างของศรีสะเกษตกแทบจะทุกวันเลยนะครับในช่วงนี้ รวมถึงอุบลราชธานีและสุรินทร์ซึ่งนะครับก็เป็นฝนที่ตกจริง จากที่แอดมินได้สอบถามและสัมภาษณ์ในด้านของ FC ที่อยู่บริเวณพื้นที่ดังกล่าวนะครับ และในวันนี้ฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้น 17-18 ตุลาคม และหลังจากนั้น 19 จนถึง 22 ตุลาคม ฝนจะเริ่มกระจายตัวไปในแต่ละภาคทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ซึ่งนะครับในด้านของปัจจัยของฝนก็คือในด้านของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำกลุ่มฝนเข้ามาสู่บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างนะครับบางพื้นที่ที่ยังคงมีความชื้นอยู่ก็จะตกดีหน่อยนะครับในช่วงนี้มาที่ภาคตะวันออกซึ่งภาคตะวันออกก็ยังคงมีความชื้นอยู่ใกล้กับบริเวณพื้นที่ทะเลรวมถึงภาคกลางทางตอนล่างก็จะพัดนำความชื้นเข้ามาได้มากกว่าบริเวณพื้นที่อีสานนะครับเพราะอีสานยังคงมีบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามทั้งประเทศลาวรวมถึงบริเวณพื้นที่ประเทศกัมพูชาล้อมรอบอยู่นะครับในด้านของการประทะภูเขาหุบเขาอะไรต่างๆก็จะทำให้การเกิดฝนก็จะเป็นไปได้ค่อนข้างยากกว่าบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกอยู่แล้วนะครับ รวมถึงภาคกลางทางตอนล่างรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนตกหนักมากกว่าบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างแต่ก็ยังดีหน่อยนะครับส่วนอีสานทางตอนบนๆขึ้นมาหน่อยฝนก็ตกได้ยากนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีฝนเลยก็จะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำกลุ่มฝนเข้ามาเป็นกระจุกบางพื้นที่เช่นกันนะครับส่วนภาคเหนือก็จะมีในด้านของลมแปรปรวนพัดเข้ามาปกคลุมบางส่วนก็ได้จากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้แต่ในบางส่วนนะครับฝนจากประเทศเมียนมาจากลมตะวันตกก็จะพัดเข้ามาปกคลุมได้เช่นกันนะครับดังนั้นภาคเหนือก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้ในบางพื้นที่เช่นกันนะครับซึ่งนะครับในด้านของพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักโดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นฝั่งล่างนะครับตามที่แอดมินได้อธิบายไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา โดยเฉพาะนะครับบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้และภาคกลางทางตอนล่างตั้งแต่ราชบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส นอกจากนั้นแล้วนะครับ แอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอสนันยังแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำปาง ลำพูน ตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ขอนแก่น ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล เฝ้าระวังฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีร่องมรสุมเลื่อนขึ้นมาพาดผ่านจากภาคใต้ทางตอนกลาง ขึ้นมาภาคใต้ทางตอนบนและฝั่งตะวันออก เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งเวียดนามทางตอนกลางนะครับ และนะครับหลังจาก 17-18 ตุลาคม ในช่วงวันที่ 19 ตุลาคมถึง 22 ตุลาคม ฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีก ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของสภาพอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยเป็นฉบับที่ 1 และ 2 นะครับจะกระทบตั้งแต่ 19-21 ตุลาคม จากมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่จะแผ่ลงมาผลักดันนะครับในด้านของความชื้นที่อยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งบน เลื่อนลงมาบริเวณพื้นที่ฝั่งล่าง และจะเกิดแนวปะทะอากาศจากอากาศที่หนักแน่น อากาศเย็น ช้อนกับอากาศร้อนชื้น เกิดเป็นพายุฝนฟ้าคะนอง พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง พายุฝนฟ้าคะนอง ถ้าเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง ก็จะเกิดในด้านของลมกระโชกแรง ดังนั้นนะครับขอให้ระวังในเรื่องของลมกระโชกแรง โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมถึงดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ นอกจากนั้นแล้วความชื้นที่ถูกผลักดันลงมาจากมวลอากาศเย็น ก็จะส่งผลให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และทะเลอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งนะครับจะดันร่องมรสุมให้พาดผ่านภาคใต้ทางตอนกลางอีกครั้ง จะทำให้ประเทศไทยตอนบน มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ลมกระโชกแรงบางแห่งพร้อมกับฝนนะครับ ส่วนภาคใต้ก็จะมีฝนต่อเนื่อง และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ฝนตกหนักมากบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันออก ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนการแจ้งเตือนฝนในวันนี้ 17-18 ตุลาคม 2567 ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย และพิษณุโลก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล นอกจากฝนระลอกนี้แล้วนะครับ หลังจากวันที่ 22 ตุลาคมเป็นต้นไป คือ 23 ตุลาคม จนถึง 28 ตุลาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลง และฝนจะเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ลุ้นหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมภาคใต้ทางตอนล่างนะครับ อีกรอบหนึ่ง ในช่วงที่ 29 ตุลาคม จนถึง 1 พฤศจิกายน ขอให้ติดตามและลุ้นหย่อมความกดอากาศต่ำไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ